កាបស្បាយឌី สวัสดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องกันบัดสู่สูส่คนมาว่าสิเป็นพี่น้องทางไทยฝังลา้าหรือว่าอยู่ต่างประเทศขอยินดีต้อนรับเข้าสุ่องสาวเล่บ้านนาสแนลคือเก้าพี่น้องเลยโดยมาพบมาพอ่อสาวเล่ในมือนี้ตะเล่ก็สิเดินทางไปเล มาเซโนเนาะพี่น้องเอ้ยมากับลูกชายแม่เือนะคับกบากองเพิ่นเฮาก็เอามอเตอร์ไซค์มาเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่ฝั่งลาวเพิ่นก็สิฮาหงว่ารถจักเนาะพี่น้องโดยมื้อนี้เฮาสิมาซื้อของใช้ของัวเนาะกมาพายแหละพี่น้องเอ้ยปทางเฮาก็สิเดินทาง น้องเอ๋ของแมาพี่น้องนังรถมากะไก่พอสมควรอยู่เนาะพี่น้องเอยโดยเอากะสีน้ำเอารถมอเตอร์ไซค์เอาไปผักไหวเนาะพี่น้องเอ๋ลูกเสียค่าผักคนละหนึ่งพันกิ่งเนาะพี่น้องเอ,อเย 1, อโดยาาลากลากทะเล ถ่อพ่อก็อน,นะน่ะในโพเห็นได้นะไหมพ่อพ่อก็มันแต่ท้งวมนมีของออกมา dì cái giấy được màn anh màn nha, không màn không có sao màn hả? màn Hà, màn Hà, màn màn xít màn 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 màn

หายังมด้เสีวยังไม่ได้อะยังบ่มาเสือขาได้คุณเนะเข่าคุณเ้ไปหามันเอยยังไร่ได้สื่อไปได้คุณดุณสื่อห่าโล่ไูมเข่าอบส้คุณกะมาเสือขาเนาะเข่ามากเสือขาเนาะ mọi người xin mời tôi nghe mời anh ngam, ngam mà. Nào, yên đi. và nè, em tôi nên nắm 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 nó, nhà nắm chỉ một phút một phút nắm nó nắm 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 คุณพันก็พูดมกมตะพันห้าพันกิบนี่เดยห้าพันเอาเท่้าันเาโซงเงนเพิ่มนะันทำสิบพัน อาบ่าขยายได้ได้หมห้าพันใ่พันห้าห้าพันบ่ห้าพันเลยเป็นสิ <15. S 2> บห้ามดได้ามมดมี <c ười>

เขาพูดโลเท่าไรนี่โลหนึงโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางโซเล็กสิขอจบคลิปเพียงสทำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยซื้อของไลายเลยมีมือถือเลยพี่น้องเอ้ยมีคนจับกล้องแล้วเนาะทางค่ะสิขอจบคลิปก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อ เมื่อเป็นกำลังใจทําคลิปต่อไปแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและครับ้มตั้งแต่ต้นจนจบขอเอ่ยคำว่าสบายดีสบายดี